เจ็ดไม้เท้าด้วยกันเนาะนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขแห่งความอดทนความพยายามทำแล้วจะดีทำแล้วจะรวยในอนาคตเพราะฉะนั้นมีคันช่างมีมือที่กำลังรอและก็มีมือที่กำลังหยิบยื่นมาให้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลใครที่กำลังรอเงินอยู่นะครับมีโอกาสจะได้โชคได้ทรัพย์มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนจะมีโชคมาจากคนรอบตัวคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงจะให้โชคให้ทรัพย์นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปไพ่เรือนคู่ของคนรักหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตหรือเกี่ยวกับหุ้นส่วนการทำงานก็ได้นะครับเป็นไพ่แปด แปดไม้เท้าอุ๊ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเล็งกันนะมันอยู่ตรงข้ามกันไพ่ตัวตนเป็นเจ็ดไม้เท้าไพ่เกี่ยวกับหุ้นส่วนเป็นไพ่แปดไม้เท้านะครับ ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์ไพ่ยิปซีแบบรายเดือนดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับเรามาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนนี้ครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังงานจักรวาลทั้งหลายท่านจะเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้ร่วงรู้รับทราบผ่านไพ่ยิปซีสำหรับนี้กันบ้างนะครับโดยวันนี้ผมจะสุ่มหยิบไพ่ยิปซีจำนวน สิบสอง ใบครับเป็น สิบสอง เรื่องราวอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครที่เข้ามาแล้วเนาะอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพยากรณ์ไพ่ยิปซีรายเดือนของเราไปด้วยกันครับวันนี้นะครับวันที่ผมเปิดไพ่ตรงกับวันอังคารนะครับกำลังของเทพอังคารก็คือแปดเนาะขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีตุลสับไพ่ทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับไพ่อีกสิบสองใบนะครับอ่ะก่อนอื่นครับขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะครับผมขอเป็นตัวแทนทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานเนาะผมขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมามีบารมีปู่ฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตนมีปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิขอครูบาอาจารย์เมตตาประสิทธิวิชาเปิดเผยดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลให้ลูกหลานด้วยเถิดสาธุ เอาละครับเดี๋ยวขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีตุลเนาะอย่างที่บอกวันนี้วันอังคารนะครับกำลังของเทพอังคารก็คือแปดนะครับเดี๋ยวสับไพ่ยิปซีแปดครั้งด้วยกันมาเริ่มกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับอ่ะครบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดไพ่อีกหนึ่งครั้งด้วยกันมาดูกันนะว่าครูบาอาจารย์ท่านจะเปิดเผยอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบกันบ้างเนาะนะอย่างที่บอกนะเดี๋ยวผมจะสุ่มหยิบไพ่ยิปซีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกรีดไพ่ใหม่นะไม่ค่อยสวยขออภัยด้วยนะครับอ่า นะครับเดี๋ยวผมจะกรีดไพ่แล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มจับนะครับอ่าไพ่ยิปซีทั้งหมดจำนวนสิบสองใบนะครับเป็นสิบสองเรื่องราวอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยครับมาเริ่มกัน ใบที่หนึ่งก่อนเนาะ <coughs> ขออภัยนะครับมีอาการไอนะใบที่หนึ่งครับตำแหน่งตนุนะครับตำแหน่งตัวตนนะครับใบที่สองกระดุมพระการเงินหลักนะครับต่อไปสหัสชาเพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวคนคอยสนับสนับสนุนครับต่อไปเรือนภพพันธุไพ่ผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าเราต่อไปไพ่ปุตตะครับบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าเราต่อไปไพ่อริอุปสรรคปัญหาศัตรูสิ่งไม่ดีนะครับต่อไปเป็นไพ่ปัตตนิคนรักคู่ครองหุ้นส่วนชีวิตครับต่อไปเรือนภพมรณะความเจ็บป่วยความพลัดพรากการเดินทางไกลจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งการสูญเสียต่อไปสุภาความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ครับต่อไปกัมมะคือสถานการณ์ด้านการงานเป็นอย่างไรงานจะดีไม่ดีนะครับต่อไปสุดท้ายเรือนภพวินาศครับสิ่งที่สูญเสียนะครับสิ่งที่พลัดพรากจากไปรุนแรงมากกว่าความเป็นมรณะก็คือวินาศและวินาศยังหมายถึงเบื้องหลังนะครับความเบื้องหลังไม่ถูกเปิดเผยด้วยนะครับอ่ะโอเคครบแล้วสิบสองใบครับเรามาเริ่มกันตั้งแต่ใบที่หนึ่งครับชาวลัคนาและชาวราศีตุลครับใบตำแหน่งตนุตัวตนเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าด้วยกันไม้เท้าคือไพ่งานเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนนี้จะมีงานเข้ามาเยอะงานค่อนข้างดีโดดเด่นเลยนะครับเห็นไหมนะครับเปิดประตูออกมาแล้วนะครับก็มีงานรออยู่ข้างหน้าแล้วอีกอันนึงก็คือยังอยู่ในมืออยู่เนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลหลายท่านนะครับมีงานเข้ามาเยอะมีงานหลายอย่างหลายทางเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนบริหารการจัดการเรื่องงานให้ดีๆแต่ยังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะครับในเรื่องงานเจ็ดไม้เท้าด้วยกันเนาะนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขแห่งความอดทนความพยายามทำแล้วจะดีทำแล้วจะรวยในอนาคตเพราะฉะนั้นไพ่ตำแหน่งตัวตนช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลกำลังนะครับขมักเขม้นอยู่กับการทำงานนะครับกำลังมองหาโอกาสความสำเร็จใหม่ๆให้กับตนเองอยู่ซึ่งถือว่าดีมากเลยในเรื่องงานนะครับอ่าใบที่หนึ่งไปแล้วนะครับใบที่สองกระดุมพระสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรการเงินจะดีไม่ดีการเงินเป็นหกเหรียญอุ้ยนะครับอัศจรรย์ใจไข่เงินก็มานะครับที่เรือนการเงินหกเหรียญนะครับเห็นไหมอะไรเกิดขึ้นสังเกตดูดีๆนะมี มีคันช่างมีมือที่กำลังรอแล้วก็มีมือที่กำลังหยิบยื่นมาให้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลใครที่กำลังรอเงินอยู่นะครับมีโอกาสจะได้โชคได้ทรัพย์มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ท่านในเรื่องเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะใครที่เอ่อนะครับอ่าเพื่อนยืมเงินไปแล้วทวงคืนไม่ได้สักทีเนี่ยมีโอกาสได้คืนในเดือนนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมมันหมายคันช่างคือความยุติธรรมเพราะฉะนั้นนะครับการเงินนะครับไม่มีการถูกโกงถูกหักหลังแน่นอนแล้วก็ดูเหมือนสถานการณ์การเงินกำลังจะค่อยๆดีขึ้นมีคนหยิบยื่นโอกาสเห็นไหมมอบสิ่งดีๆให้กับชาวราศีตุลเยอะเลยนะหกเหรียญนะครับเลขหกคือเลขแห่งความสำเร็จเลขแห่งการเงินด้วยและเป็นไพ่เหรียญไพ่เงินเพราะฉะนั้นมีโอกาสร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนครับชาวลัคนาราศีตุลครึ่งเดือนหลังนะต่อไปเกี่ยวกับสหัสชาเพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนเป็นไพ่สามเหรียญอ่านะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของทรัพย์เรื่องของเงินนะครับที่มาจากกัลยาณมิตรเพื่อนเพื่อนฝูงคนรอบตัวจะให้โชคชาวลัคนาราศีตุลเนาะนะครับสามเหรียญเห็นไหมค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะไม่ใช่โชคก้อนใหญ่แบบเปรี้ยงป้างแต่ว่าเห็นไหมค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดเพราะฉะนั้นมันคือนะครับการที่จะมีเงินเข้ามานะครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็นะครับจะมีโชคมาจากคนรอบตัวคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงจะให้โชคให้ทรัพย์นั่นเองนะครับมีข่าวดีการเงินมาจากเพื่อนฝูงเนาะต่อไปเป็นเรือนภพพันธุเป็นไพ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คืออะไรผู้ใหญ่ก็คือนะครับหัวหน้าเจ้านายในที่ทำงานก็ได้หรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวที่ดินอสังหาอันนี้คือพันธุอ่ะเป็นไพ่อะไรมาดูกันเป็นไพ่คิงถือถืออะไรครับถือเหรียญเห็นไหมหีบสมบัติเปิดแล้วเอ้ยวันนี้ชาวราศีตุลนะครับไพ่เงินขึ้นมาสามใบแล้วนะเออนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกครับชาวลัคนาราศีตุลคิงถือเหรียญคืออะไรคือจะมีโชคมาจากผู้ชายบุรุษเพศและเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณพ่อนะครับหรือว่าเป็นเป็นใครก็ได้นะครับเกี่ยวกับเครือญาติคนในครอบครัวที่เป็นบุรุษเพศนะครับจะถือเหรียญเห็นไหมนะครับนำสมบัติเงินก้อนใหญ่มาให้เพราะฉะนั้นจะมีโชคมาจากผู้ใหญ่เพศชายนะครับสองก็คือในเรื่องการทำงานนะครับจะมีโชคงานมาจากผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะครับหัวหน้าเจ้านายที่เป็นบุรุษเพศหรือว่าอาจจะเป็นคนตำแหน่งสูงกว่าหรืออาจจะอายุมากกว่าก็ได้ในที่ทำงานนะครับอาจจะนำเรื่องของข่าวดีโชคมาให้กับชาวลัคนาราศีตุลเรียกว่าเป็นดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะการเงินเข้ามารัวๆเลยนะครับอ่าอ่าต่อไปเป็นเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าไพ่บริวารจะเป็นอะไรจะมีใครถือเหรียญมาให้อีกไหมมาลุ้นกันนะชาวราศีตุลเป็น The Tower อุ๊ยนะครับเนาะอ่าเรื่องบริวารกลายเป็นว่าบริวารไม่ค่อยดีเนาะนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าในมุมของโหราศาสตร์ตอนนี้ดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะก็ตกอริอยู่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะครับครึ่งเดือนหลังเนาะระวังเกี่ยวกับเรื่องของอ่า ถ้ามีบุตรมีลูกสุขภาพของบุตรหลานของท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยมีเหตุแห่งเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับถ้าเกิดในการทำงานก็มีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีเหตุทะเลาะกันเนาะ The Tower เห็นไหมไฟไหม้นะครับไฟไหม้ภัตตาคารหมายถึงความเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นระวังเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยกว่าไว้นิดนึงละกันไม่ค่อยดีนะเรื่องบริวารนะครับอ่ะต่อไปเป็นไพ่อริอริคืออุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งที่คอยขัดขวางเกิดอะไรขึ้นมาดูกันจะเป็นไพ่อะไรขอภาวนาอย่างเดียวอย่าขึ้นไพ่งานกับไพ่เหรียญนะนะครับไม่ฉะนั้นเขาเรียกว่างานเงินอ่าเขาเรียกว่าดวงเงินร่วงเงินไหลถ้าเป็นไพ่เหรียญแต่ถ้าเกิดเป็นไพ่งานก็จะมีปัญหาเรื่องงานอ่ะมาดูกันเป็นไพ่อะไรอ้าวเป็น The Death นะครับ The Death ขึ้นที่เรือนอรินะครับไพ่ The Death ขึ้นที่เรือนอริเนี่ยนะครับให้ระวังสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับเกี่ยวกับการเดินทางไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะครับเนาะเห็นไหมม้าคือยานพาหนะนะครับเนาะแล้วก็นะครับมีศัตรูคนที่คอยเหมือนกับต่อหน้าเหมือนดีแต่ลับหลังอาจจะต้องแทงข้างหลังท่านอยู่ศัตรูของท่านเนี่ยไม่เปิดเผยตนเห็นไหมสังเกตเขาไหมเห็นหน้าเห็นตาเขาไหมไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานะเห็นไหมนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเขาอยู่ในที่มืดอยู่ในที่ลับนะนะครับมีศัตรูนะ เอออาจจะเป็นบริวารก็ได้นะครับคนที่มีอายุน้อยกว่านะบางทีเขาไม่กล้าเล่นท่านตรงๆนะครับต้องระวังกันนิดหนึ่งนะนะครับแต่ข้อดีคือดาวอริเนี่ยไปตกมรณะนะครับแล้วไพ่ The Death ขึ้นที่อริก็บางทีก็หมายถึงดวงมีศัตรูก็จริงแต่ศัตรูแพ้ภัยนะแต่ว่าก็อย่าชะล่าใจไปเขาเล่นตรงๆไม่ได้เขาก็จะเล่นท่านแบบลับหลังนะอ่ะต่อไปไพ่เรือนคู่ของคนรักหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตหรือเกี่ยวกับหุ้นส่วนการทำงานก็ได้นะครับเป็นไพ่แปด แปดไม้เท้าอุ๊ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเล็งกันนะมันอยู่ตรงข้ามกันไพ่ตัวตนเป็นเจ็ดไม้เท้าไพ่เกี่ยวกับหุ้นส่วนเป็นไพ่แปดไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกครับชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ดีครับเรื่องงานที่มาจากเพศตรงข้ามหุ้นส่วนคู่ครองหรือทำอะไรร่วมกับแฟนคนรักดีนะครับช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ใครที่ยังโสดอยู่จะมีตัวเลือกเยอะนะครับจะจะมาโดยผ่านรูปแบบของการทำงานร่วมกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเด่นมากเลยเดือนนี้นะครับแต่ว่างานเด่นกว่านะนะครับความรักจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวและจะมีตัวเลือกเยอะครับอ่ะต่อไปเป็นไพ่มรณะเป็นไพ่อะไรเป็นไพ่ The Fool The Fool คืออะไรคือเด็กนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับระวังอย่างที่บอกเลยเรื่องบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะถ้ามีบุตรหลานมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับเนาะในช่วงนี้ระวังนิดนึงแล้วก็ นะครับมรณะคือการเดินทางไกลบางทีนะครับมีโอกาสเรื่องของการเดินทางด้วยนะนะนะครับ The Fool ก็หมายถึงการแสวงหาการเดินทางเห็นไหมเหมือนคล้ายๆหนุ่มพเนจรหนุ่มนักรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกำลังจะมีการเดินทางเพราะฉะนั้นนะครับถือไม้เท้าด้วยเนาะอ่าเรื่องงานเนี่ยถ้ามองในแง่ดีครับจะมีงานแดนไกลงานต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาแต่ว่าข้อเสียก็คือนะครับอย่างน้อยถือไม้เท้าก็คือการเปลี่ยนแปลงหรือว่างานอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันแต่ผมมองว่าไพ่แปดไม้เท้ากับเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีแต่เดี๋ยวไปตัดสินกันเรื่องของไพ่ตำแหน่งการงานอ่ะมาดูไพ่ตำแหน่งภพสุภาสุภาคือความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เป็นสิบถ้วยอุ๊ยนะครับคืออะไรสังเกตไหมเห็นอะไรนะครับเป็นครอบครัวครอบครัวคืออะไรคือความอุดมสมบูรณ์แล้วเป็นครอบครัวคือ ขออภัยครับเป็นครอบครัวนะที่อุดมสมบูรณ์มีพ่อแม่ลูกเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวญาติพี่น้องดีนะครับมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะครับมีความสุขสมหวังดีในเรื่องของอ่าภายในบ้านแล้วก็ใครที่อยากจะสร้างครอบครัวเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมากเลยนะครับมีโอกาสจะ บางคนมีโอกาสดีนะถือแบบเขาเรียกว่าอะไรผูกขอแต่งงานนะครับหรืออาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของบุตรของลูกเข้ามาก็ได้นะครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีบุตรไม่มีลูกเนาะไม่ถึงการเฉลิมฉลองไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสำเร็จในอนาคตอันใกล้มีโอกาสได้สร้างครอบครัวมีโอกาสจะมีลูกมีบุตรหลานแล้วก็จะมีความสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวท่านนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเรือนภพต่อไปนะครับเดี๋ยวนะตนุกดุมภาสัจจาพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะ กัมมะคืองานนะครับไพ่การงานเป็นไพ่อะไรมาดูกันนะไพ่งานนะครับเป็นไพ่อะไรเอ่ยเป็นไพ่ห้าไม้ห้าดาบด้วยกัน นะครับก็นะถ้าโอ้โหนะครับไพ่งานเนี่ยนะครับไพ่ตัวตนไพ่อะไรต่างๆขึ้นมาดีแต่ว่าไพ่งานกลายเป็นห้าดาบเนาะ เออนะครับทำไมส่วนทางกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะถ้าถ้ามองตามเรื่องงานเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะค่อนข้างมีเรื่องเหน็ดเหนื่อยมีเรื่องเครียดหลายอย่างแหละมีต้องมีการตัดสินใจอย่างที่บอกว่าไพ่เดอะฟูลเห็นไหมที่เรือนมรณะนะครับก็บางคนก็ ถ้าถามว่าท่านเป็นนักสู้ไหมผมว่าท่านเป็นนักสู้พอพอตัวเลยแหละชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้แต่ท่านก็สู้มาเยอะมันจนเกิดความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเนาะบางทีอยากจะยอมแพ้เลยด้วยซ้ำไปนะครับยังไงให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพการงานมีเกณฑ์เสียหายนะครับแล้วก็ มีมีคนอย่างที่บอกครับมีศัตรูมีคนคอยคอยที่จะขัดแข้งขัดขาท่านอยู่เรื่องงานนะครับเนาะห้าดาบด้วยกันนะครับระวังเกณฑ์การทะเลาะกันในที่ทำงานนะอ้าวทำไมเหลืออยู่ใบเดียวนะครับลาภะต้องเหลืออีกใบหนึ่งเดียวนะครับผมอาจจะหยิบไม่ครบสิบสองนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาหยิบใบสุดท้ายวินาศอันนี้จะเป็นเรือนภพลาภะนะครับลาภะคือโชคลาภอ่ะนะครับเดี๋ยวนะตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะลาภะคือโชคลาภอ่ะมาดูกันนะครับอ่าเห็นไหมบอกแล้วนะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแต่ก็จะมีงานใหม่ที่ดีเข้ามานะครับเหมือนจะมีการได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันจะทำให้ท่านนั้นนะครับมีความสำเร็จมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องฐานะการเงินจะดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลการงานเหน็ดเหนื่อยแน่นอนแต่ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะครับเด็กถือเด็กถือไม้เท้าคืออะไรคืออะไรเด็กคือการมีจินตนาการการมีพลังการมีไฟนะครับและไปอยู่เรือนโชคลาภจะมีโชคใหญ่มาจากงานที่ทำนั่นเองนะนะครับแต่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะเดี๋ยวผมขอสุ่มหยิบอีกใบหนึ่งนะครับขออภัยชาวลัคนาราศีตุลด้วยนะนะครับหยิบไพ่ไม่ครบนะอ่ะนะครับเป็นไพ่ใบสุดท้ายตำแหน่งวินาศเป็นไพ่อะไรมาดูกันนะครับอ่านะครับก็นะครับเป็นเด็กถือดาบเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ บริวารดีๆแล้วกันแต่ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นผู้ชายนั่นแหละนะครับเนาะมีมีถ้าใครมีลูกมีทำงานนะครับมีบริวารลูกน้องก็อาจจะลาออกเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับในที่ทำงานอะไรเงี้ยนะครับเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นระวังนะครับหรือถ้าเกิดมีบุตรหลานระวังสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วยเช่นเดียวกันเนาะโอเคครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีตุลถ้าเราสรุปกันดูเหมือนว่าเดือนนี้นะครับจะมีงานเข้ามาให้ต้องทำเยอะนะมีงานดีเข้ามานะครับเนาะต้องต้องอยากให้รีบตักแหละน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ท่านก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเหน็ดเหนื่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมเดอะฟูเนี่ยนะครับก็ขึ้นที่เรือนมรณะด้วยนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในแล้วก็ในเรื่องของการเงินการเงินก็ถือว่าดีเห็นไหมนะครับไพ่การเงินหก หกเหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้อีกสามเหรียญด้วยกันเนาะโอเคนะครับเอาละครับวันนี้ก็นะครับถือว่านะครับจบเรียบร้อยแล้วใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีครับผมก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ